ครับสวัสดีทุกท่าน ครับผม Prachasan Saenpakdee หรือว่าดร.โหน่ง รักทุกคน คลิปนี้จะแนะนำการใช้งาน แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EdrawMind ในการทำผังโครงสร้างองค์กร ผังที่มี ผู้บริหาร แล้วก็มีรอง นอกจากรองก็จะมีผู้ช่วยหรือทีมงานแล้วก็แต่ละคนก็มี จ็อบที่เป็น จ็อบรับผิดชอบ ที่อยู่ด้านล่าง เราจะมาดูว่า ในส่วนของ จ็อบต่างๆหรือลักษณะงาน เราจะทำแบบไหนได้บ้างนะครับ นี่คือแอปพลิเคชันที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งผมทบทวนเบื้องต้นนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้เป็นของ edrawsoft.com ชื่อว่า EdrawMind ครับ เรามาเริ่มต้น การทำงาน หลักการสำคัญพื้นฐานนะครับก็ อยู่ที่ส่วนนี้ครับมี blank template แล้วก็ ตัวอย่าง template ที่ ดึงมาใช้ได้เลยสมมุติกรณีที่ เราไม่อยากทำเองใหม่นะครับ พอเราเริ่มต้นก็เริ่มที่คำว่าไฟล์ ครับ ไปที่ Org Chart Map นะผังโครงสร้างองค์กรครับก็ดับเบิลคลิกเข้ามา เบื้องต้น eDraw จะเปิดขึ้นมาในแบบนี้ ครับ การแต่งโครงสร้าง เช่นตัวนี้ไม่อยากให้เป็นแบบโค้งแต่อยากให้เป็นหักมุมตรงๆก็จะเป็นเรื่องของฝั่งนี้นะครับ เป็นเรื่องรายละเอียดฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะจัดแต่งอีกครั้งหนึ่งแต่ในเบื้องต้นเรามาทำความรู้จักคำสั่งเบื้องต้น คนนี้คือ ตำแหน่งที่เป็น ผู้บริหารนะครับ ผู้บริหาร ระดับสูงถ้าเทียบเคียงองค์กรเอกชนก็เป็น CEO ก็ใส่ชื่อท่านลงไปได้นะครับ ท่าน ก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้นะครับท่านประธานนามสกุลผู้ ทรงเกียรติ หมดแบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้ สิ่งที่ เราสามารถที่จะทำเพิ่มเติมกับ ผังโครงสร้างองค์กรได้ก็คือในส่วนของการเพิ่มรูปภาพนะครับ รูปภาพจะอยู่ที่ Home ในส่วน Home เมื่อเราคลิกพื้นที่ตรงนี้เราจะใส่รูปภาพ ก็ไปที่ Picture ในส่วน Picture ก็จะพาเราไปเลือกเอาภาพ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างรูปตัวเองนะครับ เราจะนำมาภาพมาใส่ไว้ที่นี่ได้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องการแต่งสี เช่นพื้นตรงนี้จะทำเป็นสีอื่นเปลี่ยนสีฟอนต์ แต่ที่น่าสนใจในการใส่ภาพก็คือเราคลิกที่ตัวภาพนะครับ ถ้ามีจุดแบบนี้ขึ้นมา แปลว่าเราขยายภาพได้ แล้วก็เคลื่อนใช้เมาส์คลิก แล้วก็เคลื่อนไปจะวางไว้บนตัวหนังสือ วางขวาตัวหนังสือหรือล่างตัวหนังสือ ถ้ากรณีวางไว้บนผลก็จะเป็นแบบนี้ ขวาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปกติก็จะนิยมใส่ไว้ข้างหน้า ในส่วนของแขนงเหล่านี้ลบได้ครับ ลบออกได้ ลบออกได้หมดนะครับ ก็แปลว่าท่านประธานก็จะต้องมีทีมครับ มีทีมที่เป็นรองนะครับ ก็กด enter ด้วยความที่เราเลือกแต่แรกว่าให้เป็น org chart ลักษณะคำสั่งจะสั่งให้ลงข้างล่าง รองที่ 1 ก็เป็นรองทางด้านสารสนเทศครับ CIO รองที่ 2 เป็นรองทางด้าน CKO รองที่ 3 ดูแลการเงินครับ ดูแลการเงินก็เป็น CFO รองต่อมาก็เป็นทางด้านเทคโนโลยี C เทคโนโลยี O นะครับ เราก็มีรองทางด้านเรื่องของความเสี่ยง Risk Officer เรามีกรองทางด้านการจัดการครับ รอง OO ในเบื้องต้นเราเห็นภาพแบบนี้ทำได้ง่ายเลยครับ จากนี้ไปไอเดียเราก็เกิดขึ้นแล้ว จะไปทำผังโครงสร้างการบริหารทีมเล็กทีมใหญ่ในที่ประชุมนะครับ ก็ทำด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ไม่ยากนัก ในส่วนของรองก็จะมีทีมผู้ช่วย สมมติว่ามีคนละ ขอไปครับ กดแท็บนะครับ เพื่อให้ได้ลูกลงมา บางคนก็มี 3 มี 2 ครับ บางคนก็มี 1 เราคลิกที่หัวข้อที่ต้องการแล้วก็กดแท็บ ปุ่มแท็บครับ ก็จะลงมาข้างล่างครับ ถ้ามีชั้นถัดไปก็ใส่ลงไปได้ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีชั้นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ในชั้นถัดไปจะสั่งให้เป็น job description ครับ วิธีสั่งเป็น job description ให้คลิกที่ระดับนี้ เพื่อให้ทำงานพร้อมๆกันท่านลากให้หมดแบบนี้เลยครับทำใช้เมาส์ลากคล่อมแบบนี้แล้วก็สั่ง Topic Format ให้เป็น Right แบบนี้นะครับ Right Tree แล้วก็เราจะได้ Job Description ของแต่ละคนออกมาในแบบนี้ กดแท็บตามด้วย Enter แท็บเพื่อจะแตกลูกลงไปแล้ว Enter เพื่อที่จะแตกระดับเดียวกัน แต่ละคนก็จะมี Job เป็นรายละเอียดงานที่รับผิดชอบ โปรเจกต์ที่ดูแล มากน้อยต่างกัน ครับ ก็จะได้ผังโครงสร้างเบื้องต้นแบบนี้ออกมา ทีนี้เรามาปรับแต่งนิดหนึ่งครับคำว่าปรับแต่งคืออย่างเช่นเราอยากให้เส้นมันเป็นเส้นที่ตรงครับ ไม่อยากให้หักมุมแบบนี้ ไม่อยากให้โค้งแบบนี้ ก็คลิกที่ตัวหลักตัวนี้นะครับ ท่านประธานหลังจากนั้นก็โครงสร้างเส้นจะอยู่มุมนี้ครับ เราก็ไปเลือกอันที่ 4 นะครับ จะเป็น elbow คือหักมุมเลยครับ เห็นไหมครับ ข้อศอกตรงนี้ไม่เป็นหักแบบนี้ตรงๆนะครับ แต่มันมีผลกับชั้นนี้ เราก็ไปทำชั้นถัดไป ชั้นถัดไปเราก็สั่งให้เป็นตรงแบบเดียวกันอีกนะครับ ครับชั้นนี้ก็สั่งให้แบบตรงๆ เราจะได้ผังโครงสร้างออกมา ได้เสร็จเรียบร้อย ถ้าต้องการแต่งนะครับ คลิกพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็ไปที่ Themes ใน Theme ก็จะมีสีสันต่างๆให้ อย่างเช่นสีพาสเทล แต่งเสร็จเรียบร้อย Background ต้องการจะแต่งสีพื้นหลังหรือไม่ หรือจะใช้เป็นภาพ กรณีใช้เป็นภาพ ก็เลือกภาพได้ในแบบที่เราต้องการในแบบนี้ ผังโครงสร้างก็ใช้เวลาสั้นๆ สร้างแบบนี้ที่เหลือก็ไปเติมรายละเอียดครับ ชื่อแล้วก็ภาพ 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 กรณีท่านรอง Chief Technology Officer มีผู้ช่วยก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นอย่าลืมกด Shift ค้างเพื่อให้ไม่ถูกดูดเข้าไป กรณีเราคลิกเสร็จเรียบร้อยจะเลื่อนนะครับ มันจะดูดเข้าไปที่หัวข้อหลัก ถ้าเรากด Shift มันจะ floating จะยังลอยอยู่ เราก็ใส่ตรงนี้เป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า vice นะครับ vice ตรงนี้คือผู้ช่วย CTO ครับ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ช่วย CTO ครับ เราก็ต้องมีเส้นเชื่อมระหว่างสองคำนี้ วิธีเอาเส้นเชื่อมมาก็คือไปที่ relationship ถ้าเราต้องการเส้นตรงให้เลือก relationship straight line ก็คลิกที่ 1 ปล่อยเมาส์ปล่อยนะครับ แล้วก็มาที่ 2 ส่วนจะมีหัวลูกศรหรือไม่ ก็ไปเลือกที่นี่ครับ กรณีไม่มีหัวลูกศร หรือจะกลับด้านหัวลูกศร ทิศทางของ arrow เราก็ต้องไปเลือกที่ส่วนนี้นะครับ ครับในส่วนคลิกส่วนนี้เราจะไปเลือก อย่าลืมกดชิป ครับนี่คือท่านรองนะครับ เมื่อเราทำภาพที่เป็น Organization Chart เรียบร้อยแล้วในการเอาไปใช้งานก็เพียงแค่ เลือกคำสั่ง export ครับ export ออกไปเป็น PDF ไฟล์หรือเป็นกราฟิก เพื่อนำไปใช้ต่อไปจะเอาไป present หรือจะเอาไปใช้ insert ใส่เอกสารของ Office ของสำนักงาน ทีนี้สีเราไม่ชอบสีม่วงก็คลิกที่ shape ที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับไปเลือกยกตัวอย่างเช่นต้องการสีขาวเลยครับ สีขาวก็จะมีผลต่อฟอนต์ต้องไปเลือกสีฟอนต์ใหม่ กรณีองค์กรเราเป็นองค์กรที่ ใช้สีน้ำเงินเป็นหลักแล้วก็กรอบครับก็เปลี่ยนสีกรอบให้เป็นน้ำเงินด้วยนะครับ ก็จะได้ภาพแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็แอปนี้ความน่าสนใจของ EdrawMind ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือ เราเลือกเอฟเฟกที่มีผลต่อทั้งแผ่นนี้นะครับในแบบสเก็ตได้ด้วยครับเห็นไหมครับเป็นเส้น แบบเหมือนใช้มือลากครับเป็น ideas เหมือน sketch prototype ideas ก็ทำให้สนุกในการ design ideas มากขึ้น ก็หวังว่าแอปพลิเคชัน eDraw แอปพลิเคชัน EdrawMind ครับของค่าย EdrawSoft จะ ช่วยเสริมการเรียนรู้การทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นของ ท่านทุกท่านนะครับที่สนใจผมดร.โหน่งรักทุกคนจะยังคงนำมาให้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกัน อยู่เรื่อยๆนะครับท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ตลอดเวลาแล้วก็เอาไปใช้งานได้ หลากหลายจริงๆครับสำหรับแอปที่ชื่อว่า EdrawMind แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง รักทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดี ทุกท่านครับ